สวัสดีครับ มาแล้ววันนี้วันที่ 7 ในการดริปกาแฟกลิ่นใหม่ เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้จะกินอะไร กลิ่นนะกลิ่นว่ากินอะไร แต่รสชาติทำมา 6 วันรสชาติยังคงเหมือนเดิม ก็เหมือน ที่ผมเคยได้รับเชิญในรายการชี้ช่องใช่เนาะ เกี่ยวกับชี้ช่องทางการทำธุรกิจ ที่ใช่สำหรับเรา ก็ความเป็นเรายังคงอยู่ แต่ เป้าหมายของผมณตอนนั้น เริ่มต้นชีวิตจริงๆเลยจากการทำงานเนี่ยก็ตอนอายุ19ไปเป็นเซลแมนต่างจังหวัด ได้รับโอกาส บริษัทใหม่พรีเมียร์มาร์เก็ตติ้งเขาเปิดแผนกใหม่เป็นบริษัทในเครือโอสถสภาเก้งอยู่ เขาเปิดแผนกใหม่ก็เลยโอเคเขารับเซลล์ไม่ต้องมีประสบการณ์ ก็เลยมีโอกาสได้ไป เป็น เขาเรียกว่าอะไรไปเป็น ลูกจ้างมืออาชีพ ก็เรียกว่ามืออาชีพมนุษย์เงินเดือนครั้งแรกในชีวิตของผม เล่าคร่าวๆก็เช่นเดียวกันครับเหมือนกาแฟก็คือกาแฟ เราอาจจะใส่กลิ่นนู่นกลิ่นนี่ไปเหมือนเราทำธุรกิจแหละครับ ทำให้นู่นปลูกผักไฮโด ทำนิตยสารนำเข้าเครื่องเสียงรถยนต์ ทำแฟรนไชส์กาแฟ จะขายโจ๊กขาย สิ่งพิมพ์ เปิดร้านอาหาร ขายขนมหวานขายเสื้อผ้าอันนั้นก็เป็นเช่นเดียวกัน เป้าหมายก็คือต้องการเลี้ยงพ่อแม่คล้ายๆกันมาโยงธุรกิจได้ยังไงก็ไม่รู้เนาะ ก็ เรียกว่าอะไรอะ เป้าหมายผมก็คือกินกาแฟเนาะอยากได้กลิ่นของความเป็นกาแฟอาจจะอยากจะเปลี่ยนกลิ่นบ้างอะไรเงี้ยก็แค่นั้นเองเหมือนผมทำธุรกิจอะเป้าหมายของผมก็คือเลี้ยงครอบครัว ธุรกิจก็คือธุรกิจ ธุรกิจต้องมีกำไร เราจะเอากำไรตรงนั้นมาเลี้ยงครอบครัวครับเหมือนกันครับเราดื่มกาแฟ เราต้องการคาเฟอีนอยากให้ร่างกายสดชื่นชีวิตสดชื่นสมองปลอดโปร่งโล่งสบาย <sighs> มาดริปกันเลยเสียง ฟินนะฟินนะ ดมก่อนทุกครั้งก่อนรู้อยู่แล้วว่ากลิ่นเนี้ย แต่กลิ่นมัน drop ลงจริงๆนะ กลิ่นมัน drop ลงจริง นิดหนึ่ง จริงจริงจริง วันนี้บินเดี่ยว ก็ ใส่ต่ำกว่าขอบนิดนึง วันนี้ใส่ต่ำกว่าขอบเยอะพอสมควร โอเคฟรีละจบ เรียบร้อย หอมเลยหอมเลย ก็ เทลงไป ไอสิ่งที่จะเปลี่ยนรสไม่ได้เปลี่ยนรสชาติกลิ่นของกาแฟไม่ได้เปลี่ยนกลิ่นของกาแฟ พิสูจน์มา6 วันแล้วกลิ่นมันอยู่เหมือนเดิมรสชาติเหมือนเดิม ความหอมของกาแฟมันยังเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าเราจะได้กลิ่นอายของสมุนไพรที่ใส่ลงไปจะอยู่ในลำคอ ตัวนี้เลย ต้มให้เดือดๆปุ๊บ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 แล้วตัวนี้มาดิฟกัน เลย เรียบร้อย มา เจอกันใหม่ เรียบร้อยละ หอมเลยอะเพื่อนๆอย่าอิจฉานะ หอมกาแฟมาละ มาเลย ปึ๊บ ถือว่าหอมหอมเลยทีเดียวเชียว หอมเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ยังไม่เคยลองเหมือนกัน ยังกินกาแฟเหมือนเดิมนะ อาจจะใส่ผลไม้เยอะไปนิดนึง พอกาแฟ เข้าปากโดนลิ้นปุ๊บมาเลย ความหวานแต่ยังมีความขมอยู่นะมัน มาความหวานมันมาตรงที่โคนลิ้นเลย มันสดชื่นดีฮะ มันไม่ได้หวานมากนะแต่ว่ามันมีรสแล้วก็มีกลิ่น หวานนิดนึง มันไม่ได้หวานหวานปี๊ด มันก็มาในลำคอครับความหวานมันอยู่ที่ขอบลิ้นเนาะแล้วมันก็ค่อยๆกลิ่นมันค่อยๆลงมาในลำคอ ใช้ได้เหมือนกันนะ รสชาตินี้ กลิ่นนี้โอเคเลยทายเลยว่ากลิ่นอะไร ไม่มีรางวัลให้นะ มีรางวัลคืออยากจะให้ดิฟอะไรบอก ดิฟอะไรบอก เฉลยเลยไหม กลิ่นนี้โอเคโอเคอยู่โอเคโอเคอยู่กลิ่นนี้ชอบชอบชอบอยู่เหมือนกันนะ มันเป็นผลไม้ที่มีขน ให้ถ่ายกันติ๊กตอกติ๊กตอก เผื่อแก้ง่วงเผื่อเพื่อนๆแก้ง่วงนะติ๊กตอกติ๊กตอกผลไม้ที่มีขน ไม่ใช่หนามนะมีขน กลิ่นมันอยู่ในลำคอปลายจมูกกลิ่นมันอยู่ในลำคอแล้วมันขึ้นมาที่จมูกนะ ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ก็โอเค ก็ก่อนหน้านี้ที่เล่าให้ฟังเนาะว่า เป้าหมายชีวิตเหมือนเดิม คือหาเงินเลี้ยงครอบครัว กาแฟเช่นกาแฟก็เหมือนกันครับเป้าหมายของกาแฟก็คือความหอม กลิ่นอายของกาแฟมันยังอยู่แต่เราก็รสชาติ ยังเหมือนเดิมนะแต่มันได้กลิ่นอายของผลไม้หรือสมุนไพรนั้นๆที่เราใส่ลงไป ก็เหมือนกันครับธุรกิจที่เราทำที่เราเปลี่ยน จากขายโจ๊กขาย เสื้อผ้าขายขนมหวาน เป้าหมายก็คือเงิน ใช่ไหม ผมไม่ใช่เป็นคนหน้าเงินนะแต่เงิน ไปเลี้ยงครอบครัวได้ครับ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ ถึงต้องเปลี่ยน แต่ความเป็นเป้าหมายยังเหมือนเดิมไง เปรียบเทียบกับกาแฟเนาะ ว่าทำไมกาแฟใส่กินนู่นกินนี่เป้าหมายก็คือยังเป็นกลิ่นกาแฟอยู่ มันไม่ได้หายไปไหนความเป็นกาแฟก็คือกาแฟมันยังอยู่ครับมันยังคงอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของกาแฟอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยน เหมือนเป้าหมายชีวิตผมก็เหมือนกันครับผมก็ไม่เปลี่ยนหาเงินเลี้ยงครอบครัวไม่เปลี่ยน ก็คือเงินเลี้ยงครอบครัวไม่ใช่หน้าเงิน แต่เงิน เอาไว้ จ่ายค่าใช้จ่ายให้เราได้ไง เหมือนซื้อโทรศัพท์เหมือนค่าอินเทอร์เน็ต ซื้อเครื่องบดกาแฟ ทุกอย่างก็ใช้เงิน ใช่ไหมครับ เหมือนพนักงานเหมือนตอนผมเป็นมนุษย์กินเงินเดือน ก็ต้องการเงินเหมือนกันเอาเงินมาเลี้ยงครอบครัว อย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ไปเนาะว่า ถ้าเราตั้งคำถามที่ถูกอะ อยากทำอะไรเหมือนผมอยู่เชียงใหม่เนี่ยผมอยากจะไปภูเก็ตเนาะ ผมก็มุ่งหน้าไปภูเก็ต นึกออกไหม นึกออกไหม ผมก็มุ่งหน้าไปภูเก็ตก็เดิน ขับรถไปจะเดินไปหรือจะวิ่งไปหรือจะนั่งเครื่องไป มันก็ถึงภูเก็ต แต่ถ้าผมไม่ได้ตั้งเป้าหมายก็เดินวนเวียนขับรถเวียนอยู่ในภูเก็ตนี่แหละ อยู่ในเชียงใหม่นี่แหละมันก็ยังอยู่ในเชียงใหม่ วนไปนู่นไปเซ็นทรัลไปโลตัสบิ๊กซีไปอะไรก็แต่มันก็อยู่แต่ในภูเก็ตอยู่ในเชียงใหม่มันก็วนอยู่ในเชียงใหม่วน loop วน loop วน loop อยู่ เหมือนคน หลายๆคนจะโพสต์ว่าทำงานวนไปอะไรประมาณนั้นนะเนาะคือไม่ได้ว่าเขานะเพียงแต่ว่าเข้าใจความรู้สึกตอนที่ผมเป็นพนักงานมนุษย์กินเงินเดือนเหมือนกัน ทำงานวนไป แต่ถ้าคุณยังวนอยู่ในลูปเดิมของมนุษย์ทำงาน ก็จะวนอยู่ในอ่างเนี่ยนึกออกไหมครับ แต่ถ้าเราออกจากอ่าง มุ่งหน้าไปภูเก็ตคุณก็จะถึงภูเก็ต นึกออกไหมครับ เหมือนกันครับเป้าหมายของผมก็คือ ตอนอายุ19ผมจะหาเงินเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ผมก็มุ่งหน้าทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว แล้วผมก็มีคำถามที่ถูก ถามเฒ่าแก่ว่าทำไงผมถึงจะรวยผมไม่อยากเป็นลูกจ้างตลอดชีวิตไงเฒ่าแก่ก็บอกก็ทำอาชีพค้าขาย ยังไงค้าขายก็ดีกว่าลูกจ้าง เริ่มต้นตั้งแต่ตอนนั้น เริ่มต้นช้าเริ่มต้นเร็วไม่เหมือนเริ่มต้นช้าเริ่มต้นเร็ว มันไม่เกี่ยวละ อย่างน้อยคุณก็ได้เริ่มต้น อย่างไก่ทอด KFC เริ่มต้นอายุ70เห็นไหมฮะไม่เกี่ยวเลย ตอนนี้ก็จะมีอะไรนะ อายุน้อย100 ล้าน ถือว่าเขาคิดเร็วเขาเริ่มต้นเร็วเขาก็100 ล้านเร็ว แต่มันก็ไม่เกี่ยวแล้วไอ้ฉันอายุ60ละ50ละ60ละ70ละ ไม่เริ่มต้นละก็จบตั้งแต่แรกที่คิด เหมือนคนจะขึ้นชกมวยอ่ะ เขาบอกนักมวยไมค์ไทสันนี่รู้อายุเลยเนาะ อยู่ในยุคผมอะไมค์ไทสันใครจะกล้าชกกับไมค์ไทสัน ก็มีหลายๆคนไม่กล้าลอง มีหลายๆคนก็ลองลองแล้วก็แพ้ อย่างน้อยๆคำตอบก็คือรู้ว่าแพ้อยู่แล้ว แต่ก็อย่างน้อยๆก็ได้ต่อยหน้ามันสัก 4-5 ครั้ง10 ครั้งก็ยังดี เหมือนการทำธุรกิจครับอย่างน้อยๆคุณก็ได้ลองไง ใช่ไหม ไม่ได้แบบ ไม่ทำอะไรเลย วนอยู่ในเนี้ยวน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 อยู่ใช่ไหมฮะเหมือนคนจะขึ้นชกมวยกับไมค์ไทสันเนี่ยเฮ้ยแพ้อยู่แล้ว อย่างน้อยๆคุณก็ได้ชก สอยสักหมัดหนึ่งก็ยังดีเว้ยแชมป์โลกนะแชมป์โลกนะ WBA กี่สมัยกี่สมาคมอ่ะใช่ไหมอย่างน้อยได้ชกสักหมัดก็ยังดีเว้ยมันสวนมาโป้งหลับเลยก็ถือว่ายังได้ชก เหมือนกันเช่นเดียวกันถ้าเราได้เริ่มต้นก่อนถ้าเราได้นับก้าวที่หนึ่ง นับจากศูนย์ผมก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกันทุกคนต้องเริ่มจากศูนย์ คนที่รวยปัจจุบันเนี่ยเหมือนคนอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยเขาก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกัน เขาไม่ได้เกิดมารวยเลยที่อายุน้อยร้อยล้านนะที่เกิดจากชีวิตจนๆเหมือนกันเลย แต่เขาเริ่มจากศูนย์เหมือนกัน ผมก็เริ่มจากศูนย์ เริ่มจากศูนย์ ก็ ก้าวทุกคนต้องก้าวก่อน ถ้าคุณไม่นับหนึ่งเหมือนคุณขึ้นบันไดครับ คุณจะขึ้นชั้นสองได้ไง ปีน มันก็ต้องก้าวที่ขึ้นไปก้าวที่หนึ่งชั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามไปเรื่อยๆอาจจะไปเดินถึงขั้นที่สี่แล้วลื่นตกลงมาก็เป็นไปได้ผมก็เป็นทำธุรกิจทุกอย่างมันเป็นหมด ล้มลุกคลุกคลานเป็นเรื่องปกติ เหมือนเราทำงานนะครับโดนเพื่อนร่วมงานโดนเจ้านายโดนลูกพี่โดนหัวหน้างาน ว่าหรือตำหนิ ไม่ขึ้นเงินเดือน โดนว่า อย่างเป็นเซลแมนอย่างผมเนี่ยออกไปเจอลูกค้าด่าเงี้ย โดนลูกค้าว่าอย่างเงี้ยนึกออกไหม ตอนเป็นเจ้าของกิจการก็มีลูกค้าก็ด่าก็มี ลูกค้าก็ว่าเราก็มี แต่ลูกค้าเจ้าไหนที่ว่าเราอาจจะถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะ ดูเด้เจ้านี้ถ้ายังการเงินดีอยู่ ถ้ายังด่าเราอยู่ก็คุยกัน เป็นเพราะอะไร แต่บางทีมนุษย์เงินเดือนมันเลือกไม่ได้เนาะโดนลูกค้าด่าก็ต้องทำอ่ะตอนเป็นเซลล์ลูกค้าด่าก็ต้องขาย ถ้าเราไม่ขายเจ้านี้บริษัทเอ้ย เจ้านี้ทำไมไม่มีออเดอร์ เจ้านี้ทำไมไม่มีออเดอร์ เฮียมันพูดจาไม่ดีได้ไหมไม่ได้ไอ้บอกผู้จัดการบอกเฮียมันพูดจาไม่ดีมันด่าผม ไม่ได้แล้วก็โดนเจ้านายด่าโดนลูกค้าด่าหนึ่งกลับมาโดนผู้จัดการด่าอีก โดน supervisor ด่าโดนรองผู้จัดการด่าโดนผู้จัดการด่า เจ้านี้ทำไมไม่ขายมันซื้อเยอะ ไม่ได้ไงแต่ถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการเองถ้าเจ้านี้ซื้อเยอะเว้ย เฮียมันจับเข่าคุยกันหน่อยดิ ทำไมเฮียต้องด่าผมวะ เอ้ย ไม่ได้ด่าเองเว้ยด่าสินค้า เอ้าเฮียก็ด่าผมอะเพราะผมเป็นคนนำเข้าสินค้าไม่ดีตรงไหน ไม่มีอะไรไม่ดีเอาแล้วเฮียด่าเพื่อ ผมก็ถามนะ ตอนหลังก็หยุดด่า เราเคลียร์ได้ไงในฐานะที่เราเป็นเจ้าของกิจการแต่เป็นลูกจ้างไปเคลียร์ยังไงอะ ด่าบริษัท ด่าเราผ่านบริษัทอย่างเงี้ย สินค้าไม่ดีสินค้าห่วยอย่างเงี้ย เรากล้าไปด่าเจ้าของบริษัทไหมก็ไม่กล้ามนุษย์เงินเดือน ใช่ไหม ก็ประมาณนี้ครับ เราขอให้นับหนึ่งก่อน แล้วตั้งคำถามที่ถูกตั้งคำถามให้ถูกก่อน ถ้าคุณไปถามกับนักเที่ยว คุณก็จะเป็นคนที่เที่ยวเก่ง ถ้าคุณไปถามกับนักดื่มคุณก็จะเป็นคนที่ดื่มเก่ง ถ้าคุณไปถามคนที่ เป็นนักธุรกิจคุณก็จะเป็นนักธุรกิจคนต่อไป ช้าเร็วไม่มีคำว่าสายเกินไปของคนที่จะตัดสินใจ จะเริ่มต้นนับหนึ่ง เรื่องจริง เราจะเห็นคนแก่ๆหลายๆคนอย่างเจ้าของ KFC เงี้ยเริ่มต้นตอนอายุ70เห็นไหม ไม่สายนะผมว่าไม่สาย ขอให้ได้เริ่มต้นออกจากกรอบเช่นเดียวกันครับผมก็เลยเริ่มต้นมา ดริปกาแฟสดแบบ กลิ่นที่ผมอยากกินอ่ะ อยากดมอยากกินผมกินกาแฟอเมริกาโน่มา20 ปี แต่พอได้กลิ่นตัวนี้ก็โอเคก็ถูกใจนะยังไม่เฉลยเลย กลิ่นเงาะ มันจะมีความ แต่ความเปรี้ยวของเม็ดกาแฟผมไม่ชอบนะ แต่อันนี้เราได้กลิ่นความเปรี้ยวนิดๆของเงาะเลย แล้วก็มันจะไปมีกลิ่นเงาะอยู่ในลำคอตรงเนี้ย กลิ่นจะอยู่ในลำคอตรงนี้เลย มันจะมีความเปรี้ยวนิดนึง แต่ถ้ากาแฟเปรี้ยวเลยเนี่ยผมไม่ชอบ กินกาแฟเปรี้ยวเลยผมไม่ชอบอยู่แล้วแต่นี่มีความเปรี้ยวนิดนึง ความเปรี้ยวของความเป็นเงาะนิดนึง ไม่ได้เปรี้ยวโด่งอย่างขนาดนั้นเนาะ โอเคนั้นไลน์นี้ไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมจะทำลง YouTube ด้วยฝากกดติดตามในช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ช่วยฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้มาดูกันว่าจะเป็นรสชาติอะไร เดี๋ยวต้องขอเวลาทำคลิปลง YouTube ก่อนนะมันต้องตัดต่อตัดให้มันสั้นให้ในเรื่องของรูปกาแฟอย่างเดียว โอเคไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ ว่าเป็นกาแฟรสชาติอะไรรสชาติกาแฟเหมือนเดิมมาดูกันว่ากินกาแฟอะไรถ้าใครต้องการให้ผม ลองดริปกาแฟกลิ่นที่ ต้องการดู คอมเมนต์มาได้ นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ถ้าจัดได้เดี๋ยวจะจัดให้เลยโอเคครับบ๊ายบายแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ